สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ จะใช้อยู่ที่สองสีนะ แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะ ที่ความยาว สามสิบเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ ตรงนี้ตัดตรงนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้นะ สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นฐานแปดแล้วนะ กดกดจับจับให้กระชับค่ะ ได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สาม ทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบถนัดนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ วางลงมาก่อนนะ เส้นที่สอง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ปล่อยริบบิ้นออกมา แบบนี้ เส้นที่สามค่ะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมานะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงลงมา ริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาแบบนี้นะ เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันเลย ออกช่องถัดมาค่ะ นี่นะ จะไล่เรียงกันมาแบบนี้ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะนี่นะจับให้เข้าที่ค่ะทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะจะได้ลักษณะนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะในแบบนี้นะทีนี้เราก็จะมานับข้ามสามเส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาต่อเลยนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยค่ะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะต่อเลยหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะนี่นะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมานะนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้เส้นที่สามค่ะจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะเสียบเข้าตรงช่องแรกนะคะออกช่องถัดมานะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้นะคะดีก็จะปล่อยมือออกมานะทีนี้เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะจับให้เข้าที่แล้วจะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาเริ่มสานตัวดอกกันเลยนะคะเดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะนี่นะเส้นนี้แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลย ได้แบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นแปดกลีบเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกระชับมากนะคะ นี่นะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่แปดเส้นนี้นะคะที่เราตัดไว้นี่นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ นี่นะลอดผ่านสามเส้นเลยนะคะ ให้ขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก นี่นะคะประมาณนี้นะ ต่อเลย นี่นะคะเราจะติดแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะเหมือนกันทั้งแปดเส้นแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะข้ามมาหนึ่งกลีบนี่นะแล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงกลีบที่สองนะคะที่เราข้ามมานี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะกลีบจะสวมเอากลีบแรกเลยนะคะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้แบบนี้นะคะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแล้วก็โค้งมาในลักษณะนี้นะคะข้ามมาหนึ่งกลีบคือกลีบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกเลยนะคะกลีบที่สองแบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกเลยนะคะข้ามมาหนึ่งกลีบนะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมา ในแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะ ให้เข้าที่สวยงามเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะ นี่นะ หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปหน้าเส้นนี้เลยนะคะถัดจากเส้นของเขานะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะกลีบของเราจะได้ในลักษณะนี้นะคะนี่นะมองเห็นไหมคะต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ กลีบเราจะจับให้ขยับเข้ามาหากันในลักษณะนี้นะ ในแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อเลยนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาพร้อมดูกลีบ ขยับกลีบให้เข้าหากันในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้นนะคะ ถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆจับกลีบมาหากันนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลย นี่นะคะ พอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่นะคะ ต่อเลยจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นหน้าเส้นของเขานะคะ ถัดจากเส้นของเขามานะ ได้แบบนี้ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้นนะคะ ถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ลีจะตัดให้ แหลมออกมาตรงนี้นิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะ จะเหมือนแบบนี้นะ นี่นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลย แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอก แฮปปี้เนส แบบสวยๆง่ายๆ น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ